ครับเป็นท่าดิบเพลงรักกันมั้ยนะครับมีสี่แปดสี่ทิศเช่นเดิมนะครับโอเคเราจะเริ่มจากขาขวา นะครับห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองเทิร์นด้วยซ้ายสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดแปดแรกต่อไปแปดที่สองใช้เอวสี่จังหวะนะครับไปหนึ่งสองสามและสี่เทิร์นด้วยขาซ้ายไปห้าหกคลิกเจ็ดและแปด โอเคเอาหนึ่งกับสองมารวมกันครับ โอเคครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสอง turn สามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ turn ห้าหกคลิกเจ็ดแยกแปดอันนี้แปดที่สองแปดที่สามนะครับใช้ขาขวาไขว้ด้านหน้าก่อนนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ต่อนะครับไปห้าหกเจ็ดแปด ขออีกรอบนะครับไป หนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปครับแปดที่สี่ช้าๆด้านข้างสองข้างนะขวากับซ้ายไป หนึ่งและสองสามและสี่ต่ออีกสี่จังหวะเป็น twist แยกแล้วยกนะครับสี่แล้วไป ห้าหกแยกเจ็ดยกแปด อ่ะโอเคเอาใหม่ตั้งแต่แรกนะครับแปดแรก ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสอง turn สามสี่ห้าและหก turn เจ็ดแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกคลิกเจ็ดแยกแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ twist ห้าหกแยกเจ็ดยกแปดพร้อมนะแปดแรกไปหนึ่งและสอง turn สามสี่ห้าและหก turn เจ็ดแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกคลิกเจ็ดแยกแปดแปดที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ twist ห้าหกแยกเจ็ดยกแปดโอเคฝั่งนี้ช้านิดนึงนะครับลองหันหลังให้กับคนดูแล้วเนาะแปดแรกทีละแปดไปหนึ่งและสอง turn สามสี่ห้าและหก turn เจ็ดแปดแปดแรกนะครับแปดที่สองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ turn ห้าหกคลิกเจ็ดแยกแปด แปดที่สามไขว้หน้าก่อนนะครับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดที่สี่ไป หนึ่งและสองสามและสี่ twist ห้าหกแยกเจ็ดยกแปดโอเคขอด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับ แปดแรกห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ turn ห้าหกคลิกเจ็ดแยกแปดที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ twist ห้าหกแยกเจ็ดยกแปดแปดแรกหนึ่งและสอง turn สามสี่ห้าและหกแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่อ่ะสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด